จงทำดีจงทำดีกันเถิดพี่หรือน้อง วอนขอร้องญาติสนิทมิตรทั้งหลาย มนุษย์เราไม่มีใครข้ามกันในเรื่องความตาย เราอยู่ไม่ได้ยาวยืนถึงหมื่นปี สวัสดีครับท่านผู้ฟังกระผมอาจารย์หมีพัทลุง มาพบกันในรายการเรื่องเล่าชาวใต้ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องขนาดของรูปหนังตะลุงนี่ครับ ก็จะมีขนาดเล็กกว่าหนังใหญ่ของภาคกลางก็นะครับ หนังตะลุงในยุค สองสามร้อยปีก่อน นะครับส่วนมากก็จะมีขนาดเล็ก กันเป็นส่วนใหญ่ ขนาดของรูปในยุคโบราณ ก็จะมีขนาดโดยประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะครับ แล้วก็จะตามมาโดยขนาดหนึ่งฟุตหรือขนาดสามสิบเซน โดยประมาณพ.ศ. สองพันสี่ร้อย นะครับในยุคนั้นก็จะขยายขึ้น นะครับขยายขึ้นมาประมาณสี่สิบเซนกว่าๆนะครับนี่เราเห็นกันว่าจะมีการขยายขึ้น นะครับ กระผมนี่ก็จะข้อหมายเหตุขึ้นมาสักนิดนะครับเพื่อความเข้าใจง่ายๆคือขนาดที่ผมนำมาเสนอนำมากล่าวนี่ครับแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย กระผมนี่จะเอาขนาด นะครับ ที่มา อ้างนี่ครับนะก็จะเอาขนาดของพระเอกนางเอกตัวตลกนะครับ นำขนาดของพระเอกนางเอกตัวตลกเป็นหลักนะครับ ในการที่จะเรียก ชื่อขนาดของรูปในยุคนั้นๆนะครับ ส่วน รูปฤาษีรูป พระอิศวร รูปยอดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าเมืองรูปยักษ์ไรนะครับก็จะสูง ไปว่า ขนาดที่ผมบอกนะครับตามลำดับ แต่ว่าจะก็เรียก ขนาด จากพระเอกนางเอกตัวตลกเป็นหลัก นะครับ เพราะว่ารูปขุนพล นะครับนางแม่นี่ที่สูงขึ้นไปตามลำดับหรือว่าสัดส่วนนะครับ ก็จะสูงขึ้นไปตามยศหรือว่าศักดิ์ เพราะโลกของรูปหนังตะลุงนี่ครับหลายคนเคยมีคำถามว่าทำไม ในขนาดของรูปหนังแต่ละชุดนั้นมีขนาดไม่เท่ากัน มีความสูงที่แตกต่างกัน ไอ้นี่กระผมก็นำเรียนครับยกตัวอย่าง ให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจง่ายๆครับ ท่านผู้ฟังเคยไหมครับที่เราเข้าไปพบกับบุคคลที่ มีหน้าที่การงานยศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงสูง เช่นท่านผู้ว่าก็ดีนายอำเภอก็ดีท่านผู้กับตำรวจ นะครับนายทหารชั้นผู้ใหญ่ต่างๆ ขนาดว่าความสูงของท่าน นะครับจะเท่าๆกับเราเนี่ย แต่ความรู้สึก เหมือนตัวเรานี่จะเล็กลงนะครับเวลาเราเข้าไปหาฐานเนี่ย รูปหนังตะลุงนี่ก็เช่นเดียวกันครับ จะเป็นไปตามยศศักดินาหรือว่าอำนาจนะครับ ถ้าจะพูดถึงขนาดรูปนี่ครับ ผมเองนี่ยังนึกกำไม่ได้ครับ ในยุคอดีตนี่ผมเคย ตัดรูปขนาดใหญ่ ให้กับอาจารย์ทวีพรเทพครับ คราวนี้เมื่อท่านนำไปแสดง ในจากนั้นจำได้ว่ามียักษ์นะครับ มียักษ์ปอนี่แหละออกมาพบกับนายพูนนายพูนยู่ แล่งไปแล่งมายักษ์นี่คู่นายพูนครับ แต่ว่านายพูนนี่บอกว่าไม่กลัวครับ อันนี้ยักษ์นี่ก็ตรงใจว่าใจที่นายพูนไม่กลัว ทำไมหรือนายพูน ที่ไม่กลัวเรา อันนี้นายพูนจะตอบว่าไงกลัวอะไร จนเมื่อตัวเหยียดว่าผมเหล่าอีกลัวอะไร อยากปี้ไรที่ตัวเหยียดว่าคนเหล่า มากลัวไหม อ๋อ แล้วกูจะทำยังไงก็ช่างหมีม่วงดำตัดให้กูเอียดแล้วกูจะทำยังไง เนี่ยครับ ไกลๆตำนองนี้ครับ เป็นไหวพริบของอาจารย์ทวีพรเทพนะครับที่ก๊อบจังมี่ในยุคนั้น คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องขนาดของรูปหนังตะลุงกันต่อนะครับทิ้งค้างคากันในพศสองพันสี่ร้อยประมาณนั้นนะครับ คราวนี้จากข้อมูลหรือหลักฐานของรูปหนังตะลุงที่ยังคงเหลือให้เห็น นะครับ ที่หอศิลป์ หนังตะลุงจังหวัดพัทลุงนะครับอาจารย์เล็กนะครับได้ให้ข้อมูลแล้วก็นายนั่ง รุ่นเก่าๆนะครับที่มานั่งรวมวิเคราะห์ข้อมูลประกอบกัน ที่มาของขนาดที่นำมา แสดงกัน นะครับในส่วนใหญ่แล้วก็จะ เลียนแบบขนาดของครูบาอาจารย์นะครับจนถึงหนังตะลุงที่โด่งดังมีชื่อเสียงในยุคนั้นๆนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยกว่าๆนี่ครับก็คงจะไม่พ้นไปจากหนังปลอมหน่อยตะลุงซาคนครับ ซึ่งในยุคนั้น ท่านก็ยังใช้ชื่อว่าหนังพร้อมน้อยอัศวินดอเด็กขี้เศร้าครับ จากข้อมูลของหนัง อาจารย์เลิศฟ้าตะลุงสากล หรือว่าอาจารย์จามเรานี่แหละครับนะ ซึ่งเป็นศิษย์รุ่นที่สามนะครับ รุ่นแรกนี่ก็ จะมีนั่งจารีนั่นเลยครับ นั่งร่มใจใจเล็ก นั่งบุญโลนุ่นนะครับ นั่งร่มใจใจเล็กนี่ก็พอหลังๆก็มาเป็นพิธีกรหัวชนครับ อาจารย์ทวีพรเทพเคยสำนวนไว้นะครับสมัยยุคแต่เล็กนั่งร่มใจนี่เสียงใหญ่เลยครับเสียงเต่าคนโดด เสียงว่าไม่รู้ค่อยรับไปเล่นนะครับแต่ว่าโรงนั่งตังแก่คอกงัวกันเลยครับคืนนั้นนั้น คราวนี้พอวัวกำนั่งร่มใจ นะครับได้ออกปลายนาบอด พอโอตรงนั้นเลยครับ กองเสียงเต่าคนโดดนะครับโอ้ ว่าวัวเล่นกันกว่าวิ่นกาดว่าหยิกจับกันทางงานนี่ครับ แกก็เลิกเล่นนั่งมาแต่เบื่อเลยครับ รุ่นที่สองศิษย์อาจารย์พรหมนี่ก็จะรู้สึกว่ารุ่นนั่งโนมระโนดนะครับ ส่วนอาจารย์จามนี่ก็รุ่นที่สามนะครับ หรือว่านั่งเลิศกว่าเรานี่ครับนะ ก็ตัดเล่นนั่งก็เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ครับ ในยุครุ่นที่สามนี่ก็จะมีครูเลิศอีกอีกฐานหนึ่งนะครับแล้วก็อีกหลายๆฐาน ก็นี่ ขนาดของรูปนั่งนี่ครับ นั่นก็คือ มันมีอยู่หลายขนาดนะครับดังที่กล่าวมาแล้วในยุคอดีตนั่นก็คือขนาดเล็กนะครับ จากข้อมูลของ นั่งเลิศฟ้านะครับ เมื่อก่อนพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนี่ครับ ผมเองจะข้อยึด นะครับ ดังที่กล่าวไว้แล้วว่านั่งแต่แรกนี่ก็ยึด เล่นกันตามรูปแบบของอาจารย์นะครับอาจารย์ทำไรก็ต้องทำนั่นหรือว่า เลียนแบบนั่งที่มีชื่อเสียงดังๆนะครับ ในยุคนั้นก็ผมบอกเลยว่า ไม่เกิน นั่งปลอมหน่อยแต่ลุงซาคนนะครับในยุคนั้นมาแรง ก็ ก่อนพศสองพันห้าร้อยสิบแปดกับนั่งปลอมหน่อยแต่ลุงซาคนนี่ก็ หรือนั่งตัวไปนี่ก็จะใช้รูปขนาดสี่สิบถึงสี่สิบห้าเซนครับ หรือจะเรียกว่าขนาดเล็ก นะครับในยุคนั้นนี่ก็จะใช้เหมือนเหมือนกันนะครับ กันนี้ ต่อมาเป็นรูปขนาดกลางครับพี่น้อง รูปขนาดกลางหรือรูปขนาดห้าสิบถึงห้าสิบห้าเซนนี่ครับ นั่งอาจารย์พร้อมนะครับเป็นคณะแรกครับ ที่ได้ขยายขนาดรูปให้ใหญ่ขึ้นมาเป็นคนแรกในวงการหนังตะลุงของภาคใต้หรือว่าในยุคนั้นครับ ในยุคนั้นก็ประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปดถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบครับ นี่คือข้อมูลจากอาจารย์เลิศฟ้าหรือว่าอาจารย์จามเรานะครับ แต่ข้อมูลของอาจารย์เล็กอ้อซินครับซึ่งเป็นลูกชาย ของช่างลาบถารัมนะครับอาจารย์เล็กซ่อนซ่อนวงนะครับ ท่านบอกว่ารูปขนาดกลางนี้ นะครับ ประมาณห้าสิบถึงห้าสิบห้าเซนนี่ครับจะอยู่ในประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบครับ ซึ่งแตกต่างจากข้อมูลของอาจารย์ อาจารย์จามเรานะครับ อาจารย์จามเราบอกว่า พ.ศ.นี้ สองพันห้าร้อยสิบแปดถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับ ส่วนของอาจารย์เล็กนี่สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าถึงสองพันห้าร้อยสามสิบ เพราะไรครับที่ข้อมูลทั้งสองคนไม่ตรงกัน ผมเลยมานั่งวิเคราะห์และก็ปรึกษากับท่านผู้หลักผู้ใหญ่จากเหตุการณ์ที่ ในยุคของกระผมก็ดีนะครับ ก็ดังโอทันทีครับ คือข้อมูลทั้งสองท่านนี่กับถูกหมด ถึงไม่ตรงกันก็แต่ก็ถูกเพราะอะไรครับ เพราะว่า ท่านอาจารย์พร้อมนี่ครับท่านเป็นนั่งที่พัฒนามาก่อนเพื่อน และเป็นนั่งที่นำสมัย ทำอะไรทำก่อนเพื่อน เลยนำยุคไปก่อนประมาณห้าปีครับ ก่อนนั่งอื่นนี่ จะทำตามนี่ก็ประมาณสักห้าถึงสิบปี ปอซ้อก้อง ทางช่องตานนะครับข้อมูลทางช่องตานเลยไม่ตรงกัน คนที่เริ่มนี้ นั่นก็คืออาจารย์พรหมนะครับสองพันห้าร้อยสิบแปดถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับเป็นรูปขนาดกลาง และก็ของอาจารย์เล็กนี้พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบก็มีการใช้รูปขนาดกลางนี้ ตามตามนั่งปลอมกันไปเกือบทุกคณะครับเป็นคณะที่เขานิยมกันมากในยุคปีพ.ศ. นั้น นะครับนี่คือข้อมูลที่ เห็นว่าปรับให้ตรงกันน่าจะเป็นแบบนี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดท่านผู้รู้นักปราชญ์นะครับช่วยแนะนำนะช่วยชี้นำนะครับเพื่อได้เกิดความสมบูรณ์คณีมาขนาดกลางล่างครับพี่น้อง หรือขนาดออกสิบแปดถึงเจ็ดสิบเซน จากข้อมูล ดังกล่าวนะครับ แปลนขนาดกลางล่างนี้ นะครับแล้วก็ข้อมูล ที่ยังหลงเหลือนั่นก็คือแปลนของช่างลาบที่วาดใส่กระดาษไว้นี่ก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ขนาดหกสิบแปดถึงเจ็ดสิบเซนนี่ครับ ก็ได้เริ่มขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับในปีประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบต้นๆนะครับ แต่ปรากฏว่า พอใช้ไปไม่ถึงปีนี่ครับอาจารย์พร้อมนี่ก็ ท่านเองก็ตัดยังไม่กี่รูปนะครับ อาจารย์พร้อมก็จะบ่นว่า มันกันมือนะครับภาษาไทยก็เรียกว่ากันมือ หรือว่ากรีดทำนองนั้นครับนักมือมั่งเล่นอยากมั่ง นะครับท่านจะบ่น ก็เลยได้ลดขนาดลงมานิดหนึ่งครับ ซึ่ง เราจะเรียกว่าเป็นขนาดใหญ่มาตรฐานในยุคปัจจุบันครับ คือขนาดหกสิบห้าเซน เมื่อขนาดกลางล่างดังกล่าวใช้ไม่ได้นี่ครับท่านอาจารย์พรหมก็บอกว่าให้ลดขนาดลงจนกลายมาเป็นขนาดหกสิบห้าเซนจึงเป็น แผงล่างสุดของท่านครับ แรกๆนี้ก็จะเป็นจังลาบผสมกับจังอิ่มครับ รูปปลารูปนางนะครับส่วนมากก็จะเป็นของจังลาบ รูปกากรูป แปลกๆนะครับรูปใหญ่ๆก็จะมี เป็นของจังอิมบางแก้วนะครับของอาจารย์อิม ปนปนกันร่องจังนะครับในยุคนั้น ก็ตามที่ได้กล่าวไว้แล้วครับว่าอาจารย์พรหม หรือนั่งพรหมน้อยตะลุงสากลในยุคนั้นเนี่ย ตามใจทำอะไรครับนั่งอื่นๆก็มักจะทำตามกันไปทั่วครับ เมื่อก่อนอาจารย์พรหมนี้ เคยสร้างรูปกระดานย่อยนะครับในยุคที่ดังนัดในยุคนั้นนะครับ ก็มีลายนั่งครับ พอนั่งพรหมเล่นรูปย่อยอ๋อเล่นกันครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ กูฝัดกูแกล้งก้องฐานในยุคนั้นนั่นก็คือนั่งสกุลเสี่ยงแก้วหรือว่านั่ง สกุลตะลุงจาโดครับ มีการเล่นเพลงฝรั่งมีการนำ เครื่องจาโดขึ้นบนโรงนั่งตะลุงนะครับ นั่งปลอมเล่นรูปใหญ่นะครับ นั่งตะกุลก็ไม่ยอมแพ้ทำให้ใหญ่ขึ้นว่าเดิมเลย ลูกกูนั่งในยุคอดีตเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าอาจารย์ตะกุลว่า ของผมต้องใหญ่ว่าของพี่ปลอม ต้องใหญ่ว่าของพี่ปลอม ของอาจารย์ตะกุลนี่ครับรู้สึกว่า ท่านได้ขยายมาเป็นเจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบห้าเซน จากที่ของอาจารย์ปลอมหกสิบห้าเซน นะครับ อาจารย์ตะกุลแจ้งแก้วหรือว่าอาจารย์ตะลุงอาจารย์ตะกุล ตะลุงจาโดนะครับ ก็ได้ขยายให้ใหญ่ขึ้นมา แต่รูปทรงของท่านนะครับส่วนมากจะยาวๆสูงๆ รูปนี้ไม่ค่อยที่จะอ้วนสักเท่าไร เนื่องจากว่ารูปป้อมๆสูงๆนี่ มันจะปลิก นะครับจะปักอะไรนี่มันง่ายกว่า เพราะถ้ารูปอ้วนๆนี่ก็พอปักแล้วนี่มันก็จะ มันจะห่างๆออกไปจนว่าในนั่งนี่จะเอื้อมมือนี่มันมัน มันลำบากนะครับเขาเรียกว่า มันมันรุดมือมันลำบาก แล้วก็ อีกนาครับนั่นก็คือนั่งดีเมตะลุงซาตะลุงซ่องป่าซ่าครับ นะครับซึ่งเป็นนั่งอิสลาม ในยุคนั้นนะครับ นั่งดีแม่ก็มาสร้างรูปขนาดใหญ่ตามนั่งพลอม เล่ากันว่าแป้งนี้เป็นแป้งที่ อาจารย์ลาบหรือว่าจังลาบถามิรัมนี่ครับทำในช่วยงามมากครับ อีกแป้งนั่งนะครับอีกแป้งนึงนะครับที่ทำเลียนแบบอาจารย์พรหมในยุคนั้น นั่นก็คือนั่งจาเวียง จังหวัดพัทลุงนะครับ เป็นแป้งที่จังลาบทำได้ชุดฝีมือครับอีกแป้งหนึ่ง ระยะหลังนี่ก็จะมาอยู่ที่อาจารย์ทวีพรเทพ แล้วมาอยู่ที่ นั่งอาจารย์เอกชัยศรีวิชัยอยู่พักหนึ่งนะครับแล้วก็มาอยู่ที่นั่งกองฟ้าดาราศิลป์ แล้วก็ได้มาอยู่ที่นั่งหลวงมีวงชูในบางส่วนอีกบางส่วนนี่ก็ไปอยู่ที่นั่งบุญยินเก้ากล้ามครับ แล้วก็อีกแป้งครับนั่นก็คือเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์พลอมนะครับผมเคยเห็นของนั่งบุญครับ นั่งบุญบานโลนุ่น นะครับ อันก็คือทำตามอาจารย์กัน นั่งบุญนี่เป็นจิตรุนแรงครับ รุ่นเด็กอย่างอัดกับ นั่งไกลใจแดนพอก็นั่งพลอมนะครับ ก็นี่ต่างจังหวัดสงขลาครับจากการสัมผัสกล้อง นั่งอาจารย์ประเสริฐรักวงศ์นะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นครินทร์จาทอง อาจารย์นครินทร์จาทองในยุคนั้นนะครับก็เป็นนั่งที่โกฟัดขู่แข่งกับนั่ง อาจารย์พลอมมาโดยตลอดครับ ซึ่งแกล้งกันบ่อยครั้งมาก อาจารย์พลอมเล่นรูปขนาดใหญ่นี่อาจารย์นครินทร์ก็ไม่ยอมครับ ก็ต้องทำรูปมาใหญ่ขึ้นมากัน นะครับ แต่ว่า ในยุคนั้นนะครับอาจารย์นครินทร์นี่ท่านก็ขยายขึ้นมาใหญ่มากว่าว่าเยอะครับ รู้สึกว่าจะเป็นประมาณแปดสิบเซนครับ โดยในยุคนั้นนะครับท่านอาจารย์นครินทร์นี่ก็ลงมือทำการขยายแปลนรูปเองเลยครับ โดยการจ่ายไฟนะครับ เงากล้องแสงไฟนี่ครับจ่ายแสงไฟนี่มาขยายให้รูปนี้มันใหญ่ขึ้น นะครับ รูปถ่ายที่พอจะเป็นหลักฐานนะครับก็ก็มีปรากฏอยู่ในโลกของโซเชียลอยู่ อยู่หลายทีนะครับ ซึ่งเป็นรูปถ่ายที่สวยงามมากในยุคนั้น ถ้าใครอยากจะแลภาพถ่ายนั้นนะครับหลักฐานก็อยู่ที่ นั่งอาจารย์ประเสริฐรักวงศ์นะครับซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์นครินทร์ เมื่อขยายแปลนเสร็จแล้วครับ ก็ได้มอบหน้าที่ให้จังติงนะครับ จังติงและจังเอียดนะครับเป็นคนตัดรูปในยุคนั้น ตามมาด้วยนั่งมนัสรักวงศ์ครับซึ่งเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์นครินทร์อีกที่ ก็ได้ตัดรูปใหญ่ตามๆขึ้นมากัน แต่ว่า แปดสิบเซนนะครับลองคิดเลย มันเล่นยากเลยครับอาจารย์นครินทร์ใช้เล่น ประมาณสักสองถึงสามปีก็เลิกใช้ครับ เพราะว่าเล่นยากครับ แล้วก็กลับมาเล่นรูปขนาดกลางอีกครั้งจนถึงปัจจุบันล่างชุดนั่นเลยครับ แป้งใหญ่ดังกล่าวนี่ครับของอาจารย์นครินทร์รู้สึกว่าตอนนี้จะอยู่ที่นั่งต้นลูกศิษย์ของแกนะครับอยู่ ไกลๆกันกับบ้านอาจารย์นครินทร์นั่นแหละครับ คราวนี้มาถึงในยุคปัจจุบันครับก็มีรูปนั่งที่ยังนิยมใช้กันอยู่นั่นก็คือขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับ โดยเฉพาะยุคหลังประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสองประมาณนั้นเลยครับ นั่งสุทิพย์จังหวัดตรังครับซึ่งเป็นนั่งที่ดังสุดๆในยุคนั้น ก็ได้ทำรูปขนาดคอนเสิร์ตขึ้นมาครับสูงประมาณเก้าสิบเซน ตอนนั้นครับพี่ทิพย์ก็มาบอกจังลาบนะครับแล้วก็มีลูกชายนั่นก็คือจังเกียรติรักวงศ์นะครับเป็นลูกชายของจังลาบได้ช่วยกันทำนะครับพี่ทิพย์มาสั่งไว้สูงราวๆวงกบของหน้าต่างนั่น นั่นคือตอนที่พี่ทิพย์มาสั่งแกก็แล่งไว้ปนั้น ก็ประมาณสักเก้าสิบเซนนะครับประมาณนั้น นะครับ เมื่อนำไปเล่นแล้วนะครับ ก็ยังไม่ตันได้เล่นแต่ว่าได้นำไป ในตอนที่บอกเรื่องนะครับได้เอารูปออกไปโชว์ให้ พี่น้องที่หน้าเวทีคอนเสิร์ตได้ชมกัน ก็ เล่นยากลำบากเลยครับ ก็ไม่ได้นำมาใช้นะครับเล่นง่ายๆว่าไม่ได้นำมาใช้เพราะว่ามันใหญ่เกิน นะครับ ตอนนั้นนะครับ กระผมเองนี่ครับนั่งลงมีวงชูนะครับก็ได้จ่ายขนาดเจ็ดสิบเซนครับ ซึ่งเป็นรูปนั่ง ที่ สืบเนื่องนะครับลงเรือมาจากแป้งของนั่งจ่าเวียงนั่นนะครับ ก็ไม่กี่รูปหรอกครับ แล้วก็ได้สั่งเพิ่มเติม ได้เล่นขนาดนี้มาจนตลอดจนทุกวัน จนในยุคปัจจุบันกับในยุคนั้นนะครับก็ได้มีนั่งรุ่นน้องๆตามหลังมานั่นก็คือนั่งออนกวีศรีวิชัยครับ ก็ได้สั่ง แล้วก็บอก จังสุกนะครับว่าให้ทำขนาดเต่าของผีมี่ขึ้นมาจากแป้ง นะครับก็เดินทางไปสั่งกับจังสุกวัวใจนะครับ แต่ว่าวันที่ไปสั่งนั่นครับ ก็ไปบอกขนาดพิษครับไปบอกจังสุกว่าเป็นขนาดเจ็ดสิบห้าครับ ก็นี่พอวันไปเอารูปนั่นครับ นั่งอ่อนไปเอารูปนั่งที่บ้านจังสุก พอเห็นตึงว่าช่วยมันย่อยจังหรือโจจังนี่จ้าเลยไม่จ่ายเลวนี่ ก็เลยตัดสินใจโตมาตามผม พี่มีเหรอ รูปต้นกี่เส้นนะ ผมบอกว่าเจ็ดสิบเส้น เรียบร้อยครับท่านผู้ฟังครับเอาไรเลยเลยกันนี่ พี่จุกทำเลยเจ็ดสิบห้าเส้นเต็มหมดแล้ว จ้างปิดเองอีโตดก็อีกกันนี่ ก็ถือว่า นั่งงอนกวีศรีวิชัยนี่ เป็นนั่งขนาดเล็กที่ใช้รูปนั่งเจ็ดสิบห้าเส้นครับ ในยุคนั้นครับตามมาโดยนั่งนองเดียวลูกตุงวัฒนธรรมครับ สร้างรูปคอนเสิร์ตขึ้นมาเลยเก้าสิบเส้นลาวครับ เนื่องจากตาเนี่ยแหลมเอ็นนะครับผม เคยถามว่าใจที่ต้องใจรูปเติบๆอะน้อง น้องเดียวว่า เติบๆมันน่ากล้ำว่าพี่มี เติบๆมันน่ากล้ำมันไม่พลาด <laughs> กากาวสิบเส้นครับก็ปรากฏว่านั่งเดียวนี่ก็ เล่นกันจนโด่งดัง กับรูปขนาดนี้นะครับ ก็ เล่นมาเรื่อยๆนะครับโดยขนาดคอนเสิร์ตนี้แหละครับ กรณีนั่งไข่นุยครับนั่งไข่นุยซ้อตะลุงบัณฑิตนะครับ เด็กเลือดข้นนะครับจากอำเภอขนอมหรือว่าอำเภอก้นอมนะครับ <laughs> เอ็นขนาดของนั่งเดียวเติบเติบนะครับของนั่งอ่อนก็ย่อยของนั่งมีก็ย่อย ก็นี่ก็ทำพลื้อกับก็อยากเล่นกันนะครับแรงบันดาลใจมาจากนั่งนองเดียวเสียงว่านะครับ เล็กๆนี่ครับ ก็ลองก่อนเลยครับ ได้รู้จักกับจังจอบจุมพรนะครับในยุคนั้นก็ตัดสินใจสร้างรูปฤาษีไปหนึ่งรูปนะครับ ในขนาดนะครับความสูงตอนนั้นรู้สึกว่า จะสร้างรูป ขนาด เต่าๆของนางอ่อนนะครับนะ ก็พอมันตูบคลั่นนะครับนะก็ตั้ง จังจอบไป นะครับ ก็ปรากฏว่าเมื่อเสร็จแล้วก็ จังจอบนี่ก็ พออีตั้มตรงนั้นจ้าเลมเติบกลันครับจังจอบนี่ก็นาจีตกใจมันใหญ่แรงนี่ครับ ก็ จังจอบก็เลยตามย้ำนะครับว่า มัน แม่นหรือ แหน่ไม่เราน้องไก่หนุ่ย แหน่ไม่หรอกขนาดนี้ไม่หรอก ไก่หนุ่ยก็ว่ามันกับ ขนาดนั้นแหละ อันนี้เมื่อทำเสร็จแล้วกับโรบรูซี่ นั่งไก่หนุ่ยก็เอามาออกก็ปรากฏว่าคืนนั้นก็ออก แล้วก็เล่นได้โคลงเคลวสะดวกสบายครับ ก็เลยตัดสินใจลองสั่ง รูปต่างๆมาเพิ่มทีละรูปทีละรูปจน ได้ไล่รูปขึ้นมานะครับแล้วก็ที่เหลือนี่ครับก็สั่งจัง ชุกหัวใจมากันนะครับ อันนี้สั่งจังชุกหัวใจนี่สั่งไม่ยากครับขนาดเนี้ย ขนาดเจ็ดสิบห้าเนี่ย แกบอกว่า สั่งเต่าขนาดของนั่งออนนี่ก็คือจังชุกนี่ก็เป็นที่เข้าใจ นะครับเพราะว่า เปลี่ยนและก็ขนาดของรูปของนั่งออนกวีศรีวิชัยนี่กับอยู่ที่ บ้านจังชุกแต่หัวใจนะครับเป็นที่ชวนมาก ก็นี่ จังชุกนี่กับ พอค่อยหน่วยจังรูปขนาดเจ็ดสิบห้านี่ครับ จังไปไล่ตัวนะครับจังชุกนี่ก็จะตอบมาแบบเสียงเบาๆนะครับแบบหนุ่มๆนะครับ ว่า โอ้ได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 ้ เดี๋ยวตามเจนก่อนนะ เต่ากล้องลูกอ่อน เดี๋ยวตามก่อนเจนนะเจนลบแต่ลาดแต่เดี๋ยวเจนลบมาเดี๋ยวก่อนตามเจนก่อนตามเจนก่อน